รวม แปด ร้านท่าดินแดงฝั่งธน ร้านแรกป๋าเหมี่ยวต้มเนื้อ ร้านต้มเนื้อจากฝีมืออดีตตำรวจที่บางวันขายแค่ สาม ชั่วโมงก็หมด ต้มเครื่องในทีเด็ดอยู่ที่ขอบกระด้ง เด้งลิ้นซุปหอมเคี้ยวง่ายไม่มีกลิ่น มาพร้อมกับน้ำจิ้มสูตรแซ่บมะกรูดเคี่ยว ผสมมะแขวน อากาศร้อนแบบนี้ห้ามพลาดกับร้านที่ สอง โบ๊ยเกี้ยท่าดินแดง ร้านที่ปีนี้เขาได้รางวัล LINE MAN Wongnai User Choice Best of สองพันยี่สิบห้า ด้วยนะ โบ๊ยเกี้ยที่นี่จะเป็นสูตรไหหลำ ทางร้านคือทำโบ๊ยเกี้ยเองเลย จะมีความเหนียวนุ่ม ส่วนเส้นบะหมี่หวานเขาก็สั่งทำพิเศษเน้นไข่เยอะ มาท่าดินแดงต้องมีห่านพะโล้อยากให้ลองแวะร้านนี้กับร้านฉั่วคิมฮวด สูตรของที่นี่จะเป็นสูตรจากตัวเถาของแท้ น้ำพะโล้มีความหอมเครื่องยาจีน เนื้อห่านเนื้อแน่นเต็มคำ จิ้มกินกับพริกน้ำส้มที่หวานน้อยอมเปรี้ยว ข้าวพระรามลงสรงท่าดินแดง หรือที่คนจีนแต้จิ๋วเรียกว่าซาแต่ปึง ร้านนี้เขาจะทำเครื่องแกงพระรามลงสงเอง เวลากินให้กินแก้มกับพริกชี้ฟ้าหั่น และสั่งกุนเชียงทอดมาเพิ่ม ที่สำคัญก็คือร้านนี้เขาจะใส่พริกเผาที่ทำเองด้วย เพิ่มความเผ็ดหอมเข้าไปอีก อย่าเพิ่งไปไหนร้านนี้ก็ห้ามพลาด แอนท่าดินแดง ร้านซีฟู้ดที่เริ่มขายจากรถเข็น จนตอนนี้กลายเป็นร้านที่ใครๆก็รู้จัก แถมปีนี้ร้านแอนท่าดินแดงก็ยังสามารถคว้ารางวัล LINE MAN Wongnai User Choice Best of สองพันยี่สิบห้า ได้อีกด้วย เมนูที่ทางร้านแนะนำให้สั่งก็คือเนื้อปูผัดพริกเหลืองกุ้งลายเสือทอดกระเทียม บอกเลยว่าชิ้นโตมากๆ ตี๋หมูสะเต๊ะท่าดินแดง ร้านนี้ก็แนะนำเพราะหมูสะเต๊ะเขาจะไม้ใหญ่ หมูเขาใช้เป็นหมูคัดมา ถั่วงาเขาก็จะคั่วเอง น้ำจิ้มไม่เหม็นหืน มีความหอมใช้ได้เลยครับ รสชาติเข้มข้นมากร้านนี้ ร้านต่อมากล้วยเชื่อมเจ๊โอ ที่นี่จะใช้เป็นวัตถุดิบอย่างดี ใช้เป็นกะทิสด มีทั้งสาเกเชื่อม ลูกตาลเชื่อม เผือกเชื่อม และก็กล้วยเชื่อม ส่วนรสชาติมีความหวานมันกินกับกะทิคือเข้ากันดีมากๆ เห็นคนต่อคิวกันเยอะแบบนี้ก็เลยลองไปซื้อดู ร้านนี้ก็คือข้าวแกงป้ามาลัย จะเป็นข้าวแกงสไตล์จีนๆ ทีเด็ดอยู่ที่พะแนงหมูและแกงเขียวหวานไก่ รสชาติเข้มข้นเพราะเขาใช้กะทิสดในการทำแกง ถ้าใครมีร้านไหนอยากแนะนำอีก มาคอมเมนต์บอกชาว Wongnai กันหน่อย ส่วนพิกัดวันเปิดปิดของแต่ละร้านสามารถเข้าไปดูในแอปพลิเคชัน Wongnai ได้เลยนะครับ แต่ถ้าใครอยู่บ้านก็สามารถสั่ง LINE MAN ได้นะ